สวัสดีครับผมช่างวาซาบินะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาหลบวาล์วนะครับลูกสูบนะครับอันนี้ ขนาด53มิลใส่เวฟ 110i นะครับลูกค้าสั่งหลบเป็นวาล์ว27 23นะครับ ก็เราก็ใส่กับแบบของเราก่อนเลยนะครับแบบหลบวาล์วนะ แบบหลบวาล์วที่ผมก็มีนะครับก็สั่งได้นะครับถ้าใครต้องการนะครับแล้วก็มีดหลบนะครับ มีดหลบจะมีเป็นแบบคาบายนะครับ เป็นมีดคาบายแล้วก็มีดแบบ อย่างนี้นะครับนี่ ที่เป็นใส่เม็ดมีดนะครับตอนแรกผมก็ใช้เป็นคาบายนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับผมใช้เป็นแบบนี้แล้วนะครับเพราะว่าสะดวกสบายง่ายนะครับไม่ต้องมาเวลาหมดคมก็ไม่ต้องไปนั่งรับก่อนนะครับสำหรับคนไม่มีหินลับก็ต้องส่งไปรับอีกนะครับต้องซื้อ มีดคาบายสำรองไว้ก็ใส่ลูกสูบไปยึดเข้าไปนะครับองศายังไม่ปรับนะ ก็หา G0 ก่อนศูนย์กลางของลูกสูบนะครับ ไม่ปาดหัวก็มีศูนย์กลางให้เห็นนะครับ ทุกรุ่นแหละนะครับ วาล์วของเขาจะตรงเลยนะครับวาล์วลบวาล์วจะตรงข้ามกันเลยนะครับถ้าเป็นของเวฟ110หาศูนย์ได้แล้วนะหาศูนย์กลางได้แล้วก็ถอดออกนะครับ ถอดออกนะครับแล้วก็ ใส่มีด เม็ดมีดจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับสำหรับด้ามตัวนี้นะครับจะเป็นเม็ดมีเนียมธรรมดาได้อันนี้จะเป็นเม็ดมีดเพชรนะครับมีดเพชรมือสองที่ผมใส่ไว้ มันจะกินนิ่มกว่านะครับแต่มันจะกินหนักไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะสั่น โอเค ต่อไปก็ตั้งองศา องศาจะหลบเท่าไหร่ก็ตั้งได้เลยนะครับ องศาก็เอียงตามที่เราใช้นะครับ เราใช้กี่องศาก็หลบเท่านั้นนะครับโอเคเสร็จแล้ว ต่อไปมีดพวกนี้ของผมจะมีขีดไว้นะครับขีดให้ดูนะครับว่าเป็นขีดละเท่าไหร่นะครับ อันนี้ ผมจะบอกแค่เบื้องต้นนะครับว่า ขีดแต่ละขีดเนี่ยมันกี่มิล และขีดแต่ละขีดเนี่ยมันกี่มิลเพราะว่า เราจะเอาเป๊ะๆไม่ได้นะครับถ้าจะเอาแบบเป๊ะๆของผมเนี่ยเวลาไปเนี่ยผมที่ผมให้เป็นมีดไปเนี่ยขีดแต่ละขีดจะตรงตามที่ผมบอกเลยสมมติ1ขีดเป็น10มิล2ขีดเป็น11มิลอย่างเงี้ยหรือ12มิลอย่างเงี้ยนะครับ ขีดที่2เป็น12มิลครึ่งขีดจะเป็น11มิลนะเงี้ยขีดครึ่งเป็น11มิลนะครับแต่ถ้าคุณไปเปลี่ยนเม็ดมีดนะครับเหมือนกันเปลี่ยนเม็ดมีดแล้วใบมีดมันยาวขึ้นนะครับมันก็จะกว้างขึ้นนะครับเราก็ต้อง กะดูเองนะครับ ถ้าเป็นเม็ดที่ผมมันก็จะตรงตามที่ผมแจ้งนะครับแต่ถ้าไปเปลี่ยนเม็ดมีดใหม่แบบอื่นมันก็จะไม่ตรงโอเคนะครับอันนี้ฝั่งไอดีฝั่งไอเสียจะหลบ23นะครับ อันนี้ ถ้าใส่เม็ดมีดตัวนี้เลยนะครับก็ไม่ต้องกินหนักนะครับนี่ไม่ต้องกินหนักนะครับเรา นี่ดูเวลาผมหลบนะเนี่ย เราก็จะกินค่อยๆหลบไปนะครับนี่ กินไปทีละครึ่งมิลทีละมิลก็ได้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหม ตัวมีดหลบตัวนี้นะครับจะไปใส่กับมิลลิ่งหรือสว่านแท่นนะครับก็ ต้องแก้นะครับเพราะว่ามันจะขึ้นงานไม่เหมือนกันนะครับตัวด้ามจะไม่เหมือนกันนะ ของเราเนี่ยจะตรงศูนย์เลยนะครับเพราะว่าเราทำรอบเดียวนะครับ หาศูนย์เวลาเราทำมีดนะครับนี่ ผมก็จะหลบไปทีละนิดนะครับทีละ 0.3 ครึ่งมิลประมาณนี้นี่ ก็กะกะเอานะครับกะกะเอาคาดว่านะ ผมก็ใช้น้ำหนักมือกดลงดูเอานะครับ ไม่ค่อยได้ดูสเกลหรอกนะครับ ค่อยไปดูสเกลตอนจะเสร็จนะครับว่า เราจะเอาความลึกความอะไรเท่าไหร่นะครับอันนี้ ก็จะสั่นนิดนึงนะเวลาผมหมุน ราง เนี่ย นี่อย่างเช่นตัวนี้เอาตามสเกลนะครับอันนี้จะกินลงครึ่งมิล ปึ๊บเห็นไหมเดี๋ยวจะให้ดูความเนียนนะครับเวลา เจอมีดของผมเนี่ย มีดของผมหลบออกมาเนี่ยงานเขาจะเนียนมากนะครับแล้วก็เรียบดีมากนะครับ ไม่ถึงกับเงาหรอกนะครับถ้าเจอแสงก็เจอแสงเจอไฟก็อาจจะเป็นเงาเงาลุ้งๆอะครับ ไม่ใช่เงากระจกนะครับถ้าจะเงากระจกมันต้องเป็น เม็ดใหม่หรือว่าเม็ดที่เรารับนะครับ ขออีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าลูกค้าอยากให้รอยมันหาย อันนี้จะเก็บงานแล้วนะครับ รอยยังไม่หายนะ ผมจะหลบให้รอยมันหายนะครับ เพราะลูกค้าต้องการให้รอยหาย เดี๋ยวจะให้ดูงานนะวันนี้เราก็จะเก็บงานนะครับ มีดใช้เป็นมีดเพชรมันคมอยู่แล้วครับเราเดินเร็วได้ แต่ถ้าเป็นมีดธรรมดาครับมัน เขาจะเดินเร็วไม่ค่อยได้อะ เดี๋ยวนี้ผมจะถอดออกให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ถอดออกให้ดูงานก่อนนะครับดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับความเนียนนะครับเนี่ย เป็นมีดที่ผมใช้นะครับอันนี้ต้องสั่งนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเวลาที่จะทำสต็อกนะครับถ้ารอได้ผมก็ทำให้ได้นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมเนี่ย เหมือนกับปาดหัวลูกเลยนะครับเนี่ย นี่ความเนียนของเขานะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวลบ ID ปกติถ้าลบ ID นะครับผมใส่ลูกอยู่อย่างนี้ผมจะพลิกกลับด้านเลยนะพลิกไปหลบฝั่งนี้เลย นะครับแต่นี่ได้ถอดลูกมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะยืนหลบฝั่งนี้เลยนะครับ ก็หาว่าต้องหาศูนย์ใหม่ไหมไม่ต้องครับแบบตัวนี้นะครับถ้าหาจุดกลางได้แล้วก็ใส่ลูกกลับด้านได้เลย นะครับใส่ลูกกลับด้านโยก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 นิดนึงนะครับให้มันประคบกันอยู่ในตำแหน่งเดิม จับลูกไว้แล้วก็ล็อกนะครับ ปึ๊บ โอเคเราตั้งทำอะไรตั้งแค่มีดใหม่ครับ เชื่อแล้วนะครับว่าแต่ละคนเอาไปปุ๊บก็เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนเป็นมีดใหม่นะครับเวลามันไม่คมเพราะว่าพากันรับมีดเพชรไม่เป็นอยู่แล้วผมจะให้เป็นมีดเพชรมือสองไป1ตัวนะครับ1ตัวถ้ามือหนึ่งก็จะแพงหน่อยนะครับแพงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับแพงมากหรอกแล้วราคาตลาดทั่วไปนะครับ ถ้าดีๆหน่อยอย่างเช่นที่ผมใช้ก็อยู่ประมาณ4ใบแดงถึง5ใบแดงนะครับเป็นใหม่นะ เป็นใหม่แต่ถ้าเป็นรับแล้วนะครับเปิดมุมรับมุมใหม่นะครับอันเนี้ย ของเขาจะแบบเงากระจกเหมือนเราส่องกระจกเลยนะครับเหมือนเราส่องกระจกนะ แต่มันก็จะแพงนะครับถ้ารับใหม่แต่ก็ต้องรับดูมุมด้วยนะครับ แต่มันจะไม่เงาแบบทุกมุมเหมือน เม็ดของใหม่นะของใหม่มันก็จะเงาแบบเงาลุ้งๆนะครับทุกมุม แต่มันจะไม่เงาเนียนนะครับมันจะเงาลุ้งๆ นี่อย่างเช่นอันนี้เวลาผมจับใส่แบบนะเดี๋ยวให้ดูก่อนเวลาผมจับใส่หลบฝั่งนู้นนะครับถ้ามันไม่ตรงผมก็จะเลื่อน รางซ้ายขวาซ้ายขวาดูเอาด้วยสายตานะครับเลื่อนรางซ้ายขวา เพราะว่าเวลาเราหลบเนี่ยเราเผื่อไป นิดนึงอยู่แล้วนะครับนิดนึง หลบ27อย่างเงี้ยแล้วก็จะหลบไป27ครึ่งนะครับ เพราะว่ามันบางทีมันเป็นฝาสร้างนะครับตำแหน่งมันจะไม่เหมือนฝาเราเบิกมานะครับมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อน หรือถ้าเป็นพวกทำหลอดตรงมานะครับทำวาล์วโตมาเนี่ย มีการย้ายหลอดนะครับตำแหน่งมันจะไม่เหมือนเดิมไปแล้วนะครับ มันจะไม่มีใครแบบทำกลางแม่นแบบเป๊ะ 100% อยู่แล้วนะครับ ต่อให้มืออาชีพก็ตามนะครับ เนี่ยครับก็ไม่ต้องหลบไปทีละเยอะนะครับ ผมรู้แล้วนะครับผมพลาดอะไร มัวแต่พูดไงนะครับ ลืมตั้งองศาใหม่นะครับ ไอองศาหลบวาล์วนะครับแล้วแต่เรานะอันเนี้ยคือแล้วแต่เราว่าเราจะ หลบกี่องศาดูจากฝาก็ได้นะถ้ามีฝาสูบไม่ดูก็ดูจากฝาว่า ไอ้ฝามันเนี่ย เอียงเท่าไหร่นะครับ เอียงเท่าไหร่วาล์วมันเยื้องเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าไม่มีเราก็อ้างอิงจากเดิมๆนะครับเดิมๆ standard ของฝานะครับ ฝาเดิมๆเขาเอียงกี่มิลนะครับ เขาเอียงกี่องศานะครับเยื้อง ตรงสูบไม่ตรงอยู่แล้วนะครับสูบมันไม่ตรงก็ใกล้เคียงแหละนะครับ แต่ไอ้เรื่องเอียงเนี่ยก็อยู่ที่ฝานะครับ อย่างผมเนี่ยผมจะอ้างอิงเดิมๆเลยนะครับเดิมๆอันนี้เก็บงานแล้ว เวลาเราหลบไปนะครับเราอยากรู้ว่าหลบกว้างกี่มิลแล้วก็ไล่ดูนะ ถ้าเรากินไม่เต็มหน้าวาล์วครับ มันก็จะไม่เห็นว่าหลบได้กี่มิลนี่ อย่างเช่นตอนนี้ผมจะหลบ27เนี่ยครับ นี่ถ้ามีดผมนะเห็นไหมผมวัดทางๆให้ดู นี่เห็นไหม 27.04 04 05นะครับ แต่ถ้าเป็นมีด ถ้าเป็นใช้เป็นมีดตัวของผมที่ผมไปให้ไปนะครับมันก็จะอยู่ในเลนส์ตัวเลขที่ผมนั่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ผมจะเทสไปให้นะครับมันก็เหมือนกันทุกตัวนะครับเหมือนกันทุกตัว ถ้าของตัวสว่านแท่นก็เหมือนกันทุกตัวถ้าของตัวเมลลิ่งก็เหมือนกันทุกตัวนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวให้ดูงานนะครับทีนี้ แล้วผมก็จะเทสให้ดูทุกตัวด้วยนะครับนี่ งานนะครับนี่เวลาเขาโหลกมานี่เห็นไหมเห็นกล้องโทรศัพท์ผมไหม งานเขาก็จะ ไม่ได้เงาจนแบบนั่นนะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่เห็นไหม นี่ งานนะครับเห็นไหม สังเกตดูมันจะมีมุมเฉียดสีที่มันจะเห็นเป็นสีรุ้งนะครับ นี่เห็นไหม ถ้ามันโดนมุมแสงเดี๋ยวให้ดูรอบนอกนะครับทีเนี้ย เนี่ยถ้าดูรอบนอกมีแสงครับมันจะเนียนเลย เห็นไหม นี่ ดูความเนียนได้นะครับนี่ดูเองใกล้ๆเลย เห็นไหมเนี่ยจะเป็นมุมสีรุ้งให้เห็น นะครับมันจะเนียนแบบนี้เลย นี่ สนใจก็สั่งได้นะครับมีดนะครับเพราะว่าผมต้องขึ้นงานของอะไหล่ด้วย ขึ้นงานในอะไหล่ของลูกค้าแล้วก็เครื่องมือที่ส่งร้านด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ดูหน่อยคลิปหน้าไปทำอะไรก็รอติดตามชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมจ้าวาซาบิ สวัสดีครับ